แล้วคือตอนแรกหนูคิดแล้วว่าแบบเออเขาคงไม่อยู่รอคุยกับเราหรอกหายไปสิบวันเลยอะเออแล้วเขาก็แบบเออกลับมาเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมปกติ
อืม แต่ไม่รู้ใช่ไหมระหว่างสิบวันนั้นน้องมิกทำอะไรมาบ้าง
ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้
อยู่บ้านอยู่บ้านเขา
อ๋อ โอเค
มามาพี่เอ็มไม่ได้อยู่นี่แล้ว
ก็แบบ เออ ไม่เขาก็บอกว่าโอ๊ยคิดถึงน้องอายจังเลยอย่างงู้นอย่างงี้ยังไงไงดีไหมดีไหม
<laughs> ดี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 
ก่อนหน้าจะมาเจอหนูเขาทานอาหารสุขภาพแต่พอมาเจอหนูแทนที่หนูจะเปลี่ยนไปกินอาหารสุขภาพหนูก็ให้เขามากินอาหาร junk food กับหนู
ใช่ถูกต้อง
นั่นคือเปิดตัวจริงๆเลยนะเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่มีนักข่าวด้วยเช่ยเลย
ใช่ แบบมือเย็นแบบวันนั้นหายใจไม่สะดวกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง M Busarakum นะคะ ในรายการอิหยังแว่ด้วยค่ะ ไม่ต้องตกใจนะที่ผมฉันเป็นแบบนี้ ฉันทนกับความผมหงอกของตัวเองไม่ไหวนะคะ ไปฝึกวิทยายุทธมาผมเป็นสีนี้นะคะ และวันนี้นะคะก็ special มากๆเลยเพราะว่าแขกรับเชิญที่เอ็มเชิญมาเป็นคนที่แบบหลายๆคนอยากให้เอ็มเชิญมาอีกนั่นก็คือน้องชายเอ็มนั่นเองนะคะ แล้วความพิเศษของเทปนี้นะคะ นั่นก็คือเอ็มเชิญแฟนสาวของน้องชายมาด้วยนะคะน่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่น้องมิกเปิดตัวในรายการรายการเนี้ยรายการแรกเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเจอสองคนนี้นะคะ เอ็มจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ ตอนนี้เอ็มอยู่ที่ร้านกฤษดาสเต็กเฮาส์นะคะ บนถนนประชาอุทิศค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เอ็มอยู่กับน้องมิกแล้วก็น้องอายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ง่วงนอน <laughs> โทษทีครับเมื่อคืน ทำงานทำเพลงมาดึกหน่อย
นี่เป็นเทปแรกเลยหรือเปล่าที่พาแฟนมาเปิดตัวในรายการ
โอ้ใช่เลยครับพี่เอ็มถ้าแบบเป็นแบบรายการหรือสัมภาษณ์เนี่ยครั้งแรกเลย
แล้วเขินกล้องไหม
<laughs> เขินค่ะ
อ๋อ หลายๆคนนะก็มีคำถามกันเข้ามาว่าอยากรู้ว่าน้องอายกับน้องมิก้า ไปเจอกันได้ไง
ให้เดกกี้พูดก่อนแล้วกันเลยยาวอยากพูด
เอ๊ะ เออ
เอ้ยอีกพูดหน่อยทำไมไม่ได้เรียกชื่ออะเรียกอะไรอะ
อ๋ออ๋อเรียกชื่อกันชื่อชื่อกันเองเขาเรียกหนูว่าว่ากิหนูเรียกเขาว่าเยานั่นแหละ
แล้วแล้วมีที่มาปะ
มีแบบเป็นแบบชื่อเล่นๆไงชื่อเล่นๆเรียกกันเหมือนแบบพวกตัวอะไรนะตัวการ์ตูนอะไรก็เอามาแบบ
แบบ
ยำๆกันมั่ว
หนูว่าชอบดูการ์ตูนญี่ปุ่นเมื่อก่อนใช่ไหมแล้วก็เรียกเขาว่ามิกิมิกิอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเรียกกิเฉยๆแล้วหนูอะเป็นคนชอบแบบนิ้วเบียดเวลาพิมพ์แชทอะแล้ว
อ๋อ
<laughs> เวลาจะพิมพ์ yes อะมันจะเป็นเยาเยาแก้ก็มันจะเป็นเยาแล้วเขาก็เลยเรียกอ๋อเยาเยาใช่
อ๋อ ก็เลยเรียกยาวเออพี่ก็ว่าทำไมเออชอบเรียกยาวยาวยาวนึกว่าแบบอ๋อตัวสูงหรอว่าอะไรเรียกยาวอะไรอย่างงี้รู้จักกันได้ไงคะ
เป็นเพื่อนของเพื่อนแล้วก็เออเห็นเขาที่เห็นใน story เห็นเขาไปงานเอ่ออะไรนะรับปริญญาที่เอเอแบคครับชอบเพราะว่าน่ารักดีทีแรกยังไม่ได้รู้แบบว่านิสัยส่วนตัวหรือว่าการคุยกัน
ปิ๊งรักผ่าน ไอ จี Story
ใช่แค่เห็นแบบของของเอ่อของรุ่นพี่ใช่ของเพื่อนอีกทีหนึ่งแล้วทีนี้หนูก็เลยลองเข้าไปดูแล้วก็เห็นเขายังไม่มีแฟนก็เลยลองคุยดู
ของเพื่อนอืม ทัก ดี เอ็ม เข้าไปหาเหรอ
ใช่ใช่ทักไปใช่ทักไป
เอาจริง เอาแล้วหนูตกใจไหมว่าแบบเอ้ยอะไรอะใคร
วันนั้นน่ะหนูถ่าย story หมาลง แล้วเขาทักมาถามว่าหมาพันธุ์อะไรคะไอเราก็นึกว่าอ๋อเออเขาคงอยากเลี้ยงหมาแล้วเราก็ตอบไปว่าอ๋อซามอยค่ะเฮ้ย
อืม อืม แล้วก็เลยสานสัมพันธ์ต่อมาคุยกันมาเรื่อย
ใช่คุยกันมาเรื่อยๆเลยผมจำได้อยู่ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่ลุงผมเสียลุงเคนช่วงที่หนูจบ
ๆอืม
เอ่อมหาลัยพอดีก็คุยยาว
แล้วคุยกันนานไหมกว่าจะแบบเป็นแฟนกัน
มกรา
อืมประมาณสี่เดือน
สี่เดือนครับ
คุยกันสี่เดือนแล้วก็คบกัน
ใช่ครับ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยทั้งหมดกี่ปีแล้วที่คบกันมา
โอ้จะเข้าปีที่สี่แล้วไหม
เออ เมษาอันนี้สี่ปีค่ะ
อืม
ใช่
แล้วหนูประทับใจอะไรในในตัวผู้ชายคนนี้
หนูรู้สึกว่าเขาเปิดเผยกับหนูมากเลยอะตอนนั้นตั้งแต่ยังไม่เป็นแฟนกันอะเขาก็ถ่ายหนูลง story อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเหมือนแบบมีอะไรก็ใช่ใช่ไม่ปกปิดแล้วก็แบบ
ไม่ปกปิด
รับได้ว่าแบบว่าเอ้ยที่บ้านเราเป็นไงคือตอนนั้นนะคุยคุยกันอยู่ประมาณแบบเข้าเดือนที่สามใช่ไหมแม่แม่หนูบอกว่าเออไปบวชกับแม่หน่อยสิบวันห้ามใช้โทรศัพท์แล้วหนูก็บอกเขาว่าเออ
อืม
<laughs> เราต้องไปบวชนะสิบวันเราแบบใช้โทรศัพท์ไม่ได้นะแล้วคือตอนแรกหนูคิดแล้วว่าแบบเออเขาคงไม่อยู่รอคุยกับเราหรอกหายไปสิบวันเลยอะเออแล้วเขาก็แบบเออกลับมาเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมปกติ
อืม แต่ไม่รู้ใช่ไหมระหว่างสิบวันนั้นน้องมิกทำอะไรมาบ้าง
ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้
อยู่บ้าน
อ๋อ
อยู่บ้านเขา
โอเค
ไม่ไม่พี่เอ็มไม่ได้อยู่เนี่ย
ก็แบบ แม่เขาก็บอกว่าโอ๊ยคิดถึงน้องอายจังเลยอย่างงู้นอย่างงี้ยัง
อืม
<laughs>
ไงไงดีไหมดีไหม
ดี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 
พอการที่น้องอายอ่ะได้มาเป็นแฟนกับน้องมิกอ่ะมันทำให้น้องอายรู้สึกอึดอัดไหมเพราะว่าน้องมิกเขาเป็นคนที่หลายๆคนรู้จักเวลาไปไหนมาไหนเขาก็จะแบบเอ้ยเนี่ยน้องมิกลูกลูกชายพี่หมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่เอ็ม
ตอนแรกๆมันก็ ปรับตัวนิดนึงเพราะว่าแบบเวลาไปข้างนอกเขาก็จะแบบว่าเออมีคนมองมีคนขอถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าคือหลังๆหนูก็ชินก็เข้าใจว่าเออมันเป็นหน้าที่ของเขามันเป็นแบบสิ่งที่เขาคือเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือหนูก็แบบหนูก็คิดไว้แล้วแต่ว่าแต่แรกว่าเออมันอาจจะต้องมีแบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้ว่าแบบเออถ้าเดินไปข้างนอกถ้ามีคนมองอะไรเงี้ยหนูก็แบบว่าเออก็เข้าใจได้คือมันไม่ได้มาแบบก้าวก่ายอะไรเงี้ยคนข้างนอกที่เราไปเจอเขาก็ค่อนข้างน่ารักไม่ได้มาแบบ
อืม อืม
วิ่งวิ่งมาแบบชนเราอะไรเงี้ยหนูแบบหนูก็เลยแบบเออโอเคก็เข้าใจว่าแบบเออมันเป็นตัวตนของเขานะ
แล้วรู้สึกว่าตัวเองมีความเหมือนกันตรงไหนไม่เหมือนกันตรงไหน
เอาเอาที่ไม่เหมือนก่อนไหม เราเราที่เรา
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยบอกพี่ก็ได้
<laughs>
ถ้าบอกว่าเหมือนหรือไม่เหมือนตรงไหนตอนเนี้ยไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่ามันแบบพออยู่กันมาสักพักหนึ่งมันแบบปรับตัวมาแล้วมันจูนกันมันค่อนข้างจะแบบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยคล้ายๆกันคือเมื่อก่อนเนี่ยหนูเป็นคนแบบว่าเอ้ยต้องแบบดื่มกาแฟออกไปแบบเออนั่งร้านใช่ไหมแล้วคือเขาอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยชินอะไรแบบเนี้ยแล้วหนูเลยแบบเออเดี๋ยวพาไปลองมันก็แบบไปด้วยกันได้อะพี่ไม่มีอะไรที่แบบว่ามันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่
อืม
หนูว่าช่วงช่วงแรกๆน่าจะเป็นเอ่อเรื่องเรื่องการกินมากกว่าพี่เอ็มเพราะว่าเพราะว่าส่วนมากหนูชอบกินอาหารฟาสต์ฟู้ดไงหนูไม่ได้กินเอ่อ
อืม
กินเหมือนที่อายเขา
ฟาสต์ฟู้ดของหนูคืออะไร อาหาร
เบอร์เกอร์
junk food ก่อนหน้าจะมาเจอหนูเขาทานอาหารสุขภาพ แต่พอมาเจอหนูแทนที่หนูจะเปลี่ยนไปกินอาหารสุขภาพหนูก็ให้เขามากินอาหาร junk food กับหนู
ใช่ถูกต้อง
ก็แบบก็ปรับปรับกันไปก็เออก็ไปกินกับเขาบ่อยขึ้นเขาเลยแบบพาไปกินแบบเบอร์เกอร์ก็แบบคือตอนแรกอะหนูรู้สึกว่าแบบพวกฟาสต์ฟู้ดที่เข้าใจคือมันจะเป็นแบบว่าแบบเหมือนเบอร์เกอร์ตาม
ให้มากิน
แบรนด์ดังๆทั่วไปที่เราเห็นตามห้างอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคเขาก็พาไปกินร้านที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นเบอร์เกอร์นะแต่ว่ามันไม่ใช่เบอร์เกอร์ที่แบบเนื้อมัน
อืมอืม
freeze มาเป็นแบบเนื้อที่เพิ่งทำอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเออโอเคใช่
เป็นเบอร์เกอร์จริงๆอะไรอย่างนี้
ก็กินได้อ่าได้อยู่
ก็เลยรับได้อืมอันนี้ก็คือความที่เราจะต้องปรับเข้าหากัน
ใช่
ก็คืออาหารการกินที่ไม่เหมือนกันแล้วเรื่องอย่างอื่นเรื่องอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยน้องเมกเป็นคนที่ติดไหม
โอ้ใช่เขาบางทีเขาแบบอารมณ์ร้อนแล้วหนูเป็นคนไม่ค่อยชอบคนเสียงดังอะ
อารมณ์ร้อนเหรอ
บางทีเขาแบบว่าแบบ
ไม่น่าเชื่อ
เมื่อก่อนเขาจะหงุดหงิดง่ายแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเป็นแล้วแบบเหมือนถ้าเจอเรื่องอะไรนิดหน่อยเขาจะแบบอารมณ์เสียง่ายหนูก็จะบอกเขาว่า เอ้ยไม่เป็นไรแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยใช่ตอนนี้คือแบบอาอาอารมณ์เย็นกว่าอาอีกบางทีใช่
อืม อ๋อเรื่องบางเรื่องก็อารมณ์ร้อนกว่าเรื่องบางเรื่องก็อารมณ์เย็นกว่าใครยอมใครมากกว่ากันเคยคิดไหม
ใช่
หนูว่าน่าจะเป็นช่วงกันแล้วแล้วแต่เรื่องครับแล้วแต่เรื่องถ้าสมมุติว่าหนูมองแล้วมันมันไม่ได้ผิดหรือถูกแต่ว่าเหตุผลใครมันมันดูน่า
อืม
make sense กว่าแล้วแล้วแล้วเราควร follow ตรงนั้นน่ะเราเราเราก็ควรที่แบบไม่ได้ยอมแต่ควรเข้าใจในในตรงนั้นเพราะเพราะมันเป็นเรื่องไงนะเออ
อืม อืม
หาจุดดุลตรงกลางเวลาสมมติว่ามีปัญหาเรื่องที่แบบมันไม่ค่อยเท่ากันคือแบบบางทีหนูก็จะคิดว่าเขาคิดแบบเนี้ยแล้วก็คือแบบเขาก็จะคิดว่าหนูคิดอีกแบบหนึ่งแล้วก็ต้องมาคุยกันว่าเออเนี่ยที่ทำไปแบบนั้นเพราะว่าคิดว่าอีกคนนึงอ่ะคิดแบบนี้นะแล้วพอมาบอกว่าอ๋อโอเคเราเข้าใจผิดเราก็ต้องแบบเออมานั่งคิดใหม่ว่าเออไอ้ที่ฉันแบบรู้สึกอย่างนั้นไปอ่ะความจริงแล้วมันไม่ใช่อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
คือต่างฝ่ายต่างคิดแทนกันว่างั้นเถอะ
ใช่
ครับ
แทนที่จะถัดมานะคะที่อยากรู้ก็คือความอบอุ่นของน้องมิกอะเขามี
บางที
moment นี้บ้างไหม
โอ้ย
เพราะเวลาเขาอยู่กับพี่เอ็มอะเขาเป็นคนงุ้งงิงมากเลยนะน้องมิกเขาจะแบบ พี่เอ็ม เออไม่น่าเชื่อนะเห็นหน้าอย่างนี้แต่เขาเป็นคนที่แบบอบอุ่นมากพี่เอ็มก็เลยอยากรู้ moment เวลาที่เขาอยู่กับแฟนอะ
นะมีแบบก็เสียงสามเสียงสี่อะ
ทำให้ฟังหน่อยนี่
โอ้จำไม่ได้พี่เอ็มหนูเยอะมากเลยบางครั้งหนูชอบแกล้ง
เรียกโฟเรียกโฟหน่อยเรียกโฟ
ไม่ไม่เอาไม่เรียกไม่เอาไม่เอาเขิน
น่ารักน่ารัก
เขินครับ
ก็จะเป็นแบบว่า
ไม่ต้องเขิน
เขินเขินจริง
หมดคิตตี้มากเลยค่ะคุณ
ใช่เขาเป็นคนแบบว่างิ้วงิ้วอ่ะน่ารักน่ารักแบบงุ้ยงุ้ย
ไม่น่าเชื่อเนอะ
เขาจะพูดเสียงสามเสียงสี่กับอายแล้วก็กับลูกชายเขาน้องหมาอีกตัวหนึ่งด็อกโคื
อ มมาพูดถึงเรื่องหนึ่งที่แบบว่าหลายคนอะสังเกตมา ไม่รู้ว่าจะตอบหรือเปล่าเรื่องความผู้หญิงสูงกว่าหนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรค ความรักของหนูไหมที่ผู้หญิงสวยกว่าเอ้ยผู้หญิงสูงกว่าไม่ใช่สวยกว่า
ๆอ๋อ
คือบางคนเขาจะแบบว่าเออผู้หญิงเขาจะอยากได้แฟนที่สูงกว่าเขาหรือผู้หญิงบางคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเขาเขาดูสูงกว่าเอออะไรประมาณเนี้ยไม่ไม่ไม่ใช่ฐานะนะหมายถึงตัวสูงกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจ สำหรับหนูไม่หนูว่าหนูว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับที่คนคิดด้วยมันอยู่ที่เอ่อเราสองคนคุยว่าเราโอเคกันหรือเปล่า มากกว่า
คือรู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าการที่เราจะหาคนคนหนึ่งที่แบบคุยกับเราแล้วมันเข้าใจเงี้ยมันมันยากกว่าที่จะต้องมานั่งดูภายนอกอะรู้สึกว่าเออเรื่อง
อืม
mindset อันเนี้ยมันสำคัญมากกว่าอย่างอื่นเลย
น้องมิกเจ้าชู้ไหม
คืออายไม่รู้สึกว่าเขาเจ้าชู้เลยอะ
แล้วได้ยินมาเยอะไหมว่าเฮ้ยระวังนะน้องมิกเจ้าชู้เคยมีคนมาเตือนไหม
เยอะนะ คือแบบเอาจริงก็คือก่อนคบเนี่ยมันก็แบบผู้หญิงอะเนาะก็ต้องมีปรึกษาเพื่อน
อื
แบบแล้วเพื่อนก็บอก
เฮ้ยคนนี้เป็นไงอะอะไรใช่ไหม
แล้วเพื่อนบอกว่า จะดีเหรอแกเขาแบบเขาดูมีชื่อเสียงอะเขาต้องแบบมีคนเข้ามาหาเยอะแน่เลยแล้วบอกว่า
อืม
ตอนนั้นอะในใจไอรู้สึกว่าแบบคือเขาค่อนข้างเปิดเผยมากเลยถ้าเขาไม่เปิดเผยอันนี้ไอก็จะ
รู้สึกไม่ค่อยดีแล้ว
คิดแล้วเออใช่แต่อันนี้เออรู้สึกว่าเขาเปิดเผยมากแบบเขาเรียกว่าอะไร
เขาชัดเจนแล้วก็มาตรงพอยต์เลยใช่ไหมว่าฉันจีบอายอย่างนี้เลยไหม
ใช่ ใช่ใช่คือเขาชัดเจนอะก็พาไปเจอที่บ้านไปวัด
เว้ย
อ้าวได้ยินเหรอ
อ้วกไหม
ขอโทษครับผมกินแต่น้ำเปล่าครับตอนนั้น
อย่างแบบว่าก็เออก็พาไปเจอที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออเขาค่อนข้างจะเปิดเผยก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้เจ้าชู้กับเรา
อืมอืม
แล้วรู้สึกว่าเออเราก็ไม่ต้องฟังกับคำคนอื่นคนอื่นเขาอาจจะแบบไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นั้นๆด้วยซ้ำอาจจะฟังคนอื่นมาหรือว่าบางทีอาจจะแบบคิดไปเองหรือเปล่าด้วยลุคอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออไม่ไม่สนใจด้านนี้ละกันเรื่องนี้ละกัน
แต่ไม่เจ้าชู้เนาะ
แล้วน้องอายอ่ะ
ครับ
สวยขนาดเนี้ยหึงไหม
โอ้ยพี่เอ็ม มัน
มีไหม
ไม่ได้เรียกว่าหึงพี่เอ็มแต่เรียกว่าจะถามตลอดช่วงคุยแรกๆตอนยังไม่ได้เป็นแฟนอะไรเงี้ยว่ามี
หวงว่า ถามว่า
เออได้ได้ได้คุยกับใครอีกไหมหรืออะไรไหม
เฮ้ยเขาจะกล้าบอกความจริงเหรอ
ก็ไม่ก็ไม่บอกหรอกก็พูดไปเรื่อยๆไงคือบอกให้รู้ว่าแบบเอ้ยแม่อย่าเอามาเป็นสองสามอะไรนะไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ย
อื
ประมาณนั้น
ม
เขาไม่ได้หน้าตาสวยแต่เขาเขาก็มีเสน่ห์ของเขา
มีเสน่ห์อืม
แล้วเขาก็พ
ไม่ได้หูน้าตาสวยอย่าเพิ่งไม่ได้หน้าตาสวย
ด เอาไม่คือถ้า
สำหรับพี่เอ็มพี่เอ็มว่าน่ารักสวย
ใช่หนูหนูอยากแฟนผมสวยอยู่แล้วแต่คือผมกลัวผมพูด
โอ้โห
พูดไปแล้วกลัวมันดราม่าไงแบบว่าโอ้แฟนคุณสวยอะไรหนูก็เลยอย่างนั้นนั่นแหละหนูลืมแล้วจะพูดอะไรทีนี้
หนูอายุเท่ากันปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อายุเท่ากันเลย
ใช่
ครั้งแรกที่เจอพ่อกับแม่น้องมิก อ่ะพ่อพ่อหม่ำกับแม่มดเป็นยังไงบ้าง
เจอเจอพร้อมเจอพี่เอ็มด้วยไงรับปริญญา
วันนั้นที่เป็นวันรับปริญญาวันแบบแก
อันนั้นคือครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
รนเลยแล้วหนูเปิดประตูเข้าไปช็อตแรกแล้วแบบนักข่าว <laughs> เจอทุก
นั่นคือเปิดตัวจริงๆเลยนะเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่มีนักข่าวด้วยเช่ยเลย
ใช่ แบบมือเย็นแบบวันนั้นหายใจไม่สะดวกเลยค่ะ
รู้สึกแล้วรู้สึกอึดอัดไหมว่าแบบเฮ้ยฉันจะวางตัวยังไงดีฉันจะทำยังไงดีจากคนที่แบบ ไม่เคยอยู่ในสปอตไลท์แล้วอยู่ๆก็แบบเฮ้ยฉันอยากรู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือใครอ่ะแฟนน้องมิกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆวันนั้นหนูเข้าไปคือเก่งมากนะคือแบบกับคือแบบว่าแต่ว่ากับพ่อกับแม่เขาน่ารัก
อืม
ใช่เพราะว่าแบบคือเขาก็ถามถ่ายหนูปกติแต่ที่หนูเก่งคือหนูเก่งนักข่าว คือหนูไม่เคยมีใครแบบอยู่ดีๆมาถามชื่ออะไรทำอะไรอายุเท่าแบบมัน
อืม อืมอืมเข้าใจ
ตกใจมากมันตื่นเต้นมากจากวันนั้นนะแต่ว่าคือถ้าถามว่าวันแรกที่เจอถ้าถามว่าไม่เก่งไหมไม่จริงเก่ง <laughs> ยังไงก็เก่งคือเหมือนว่ามันก็รู้สึกประหม่าประหม่าเหมือนเราจะไปเจอพ่อแม่แฟนไม่ว่าจะเป็นใครหนูก็ว่ามันก็ต้องประหม่าทุกคน แล้วยิ่งเขาแบบ เออมีชื่อเสียงอะมันก็จะยิ่งเก่งแล้วรู้สึกว่า
อืม
เอเขาจะไม่ชอบเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นหนูก็ยังแบบเด็กกว่านี้ด้วยอะยังกระต้องกระแด้งกระต้องกระแด้งอยู่เลยอะ
อืม และแอบกลัวไหมว่า พ่อแม่เขาจะชอบเราหรือเปล่าเนาะเราจะเจออะไรบ้างเราจะโดน เออผู้ใหญ่คอมเมนต์ไหมอะไรเงี้ย
ก็ตอนแรกก็กลัวนิดนึงแต่ว่าพอไปถึงแล้วก็รู้สึกว่าความจริงแล้วบรรยากาศมันสบายสบายกว่าที่คิดเยอะเลยอะ
อืม
ใช่ ค่ะ
แต่ที่ไม่สบายคือนักข่าวที่ทำให้เรารู้สึกว่าตกใจนิดนึง
ใช่ นิดนิดนึงอ่ะคือตอนแรกหนูรู้สึกว่ามันมันเป็นวันของเขาอ่ะเขาเออมันควรจะต้อง
อืม เขาเขาควรจะเป็นตัวเด่น
ใช่คือมันไม่ควรจะแบบ
เออมาเป็นหนูมันควรจะต้องแบบเอ้ยตรงนี้แหละอันเนี้ยเออแล้ววันนั้นหนูก็เลยแบบนิดนึงคือเหมือนไม่ได้เตรียมใจไปไว้เพราะคิดว่าเขาก็ต้องถามคนนี้อย่างเดียวไงเออมันก็เก่งๆนิดนึง
อืม อืม แล้วน้องมิกอะเจอพ่อแม่น้องอายครั้งแรกเป็นไง
หนูเจอแม่แม่อายก่อนเพราะว่าหนูหนูไปส่งเขาที่บ้านเจอโดยบังเอิญก็เลยหวัดดีหวัดดีแม่เขาก็เป็น
บังเอิญยังไง
แม่เขาเปิดประตูบ้านให้
เอาเหรอ
ใช
ใช่ใช่ไม่ยังไม่ยังไม่รู้แล้วเหมือนเพิ่งคบเราเพิ่งคบกันได้ประมาณ
่
ห้าเดือนไหมประมาณห้าเดือนคือไปส่งไปส่งตลอดแต่ว่ายังไม่ได้เจอพ่อแม่ของของอาย
อืม อืม
แล้ววันนั้นไปส่งปกติก็เลยเจอแม่มาเปิดประตูก็เลยหวัดหวัดดีแม่ปกติ
กำลังกำลังส่งอายอ่ะบ๊ายบายพอเจอแม่ปุ๊บ แม่อย่างนี้เลยปะ
ส่งลงลงอายลงไปก่อนปุ๊บแล้วอายกำลังเปิดประตูแล้วแม่เขาเปิดพอดี
แบบแบบจะแบบหนูเปิดแล้วก็คือแม่แบบชะโงกหน้าออกมาว่าเอ๊ะใครมา
ใครมาใครมาส่งแอบคิดบ้างไหมอ่ะคบกันมาระยะหนึ่งละแอบคิดบ้างไหมว่าเฮ้ยฉันจะแต่งงานอายุเท่านี้ฉันจะอย่างนี้อย่างนี้อายุเท่าเนี้ยเคยคิดกันบ้างไหมวางแผนอนาคตไหม
ที่จริงวางแผนตั้งแต่ตอนเอ่อจบมหาลัยแล้วนะพี่เอ็มแต่ว่าโควิดมัน
อืมเข้าใจ
อืมมันไม่มีเวลาเลยสุดท้ายก็พอ
ก็กลับมาโฟกัสที่งานเหมือนเดิม
ใช่พอจะเก็บตังค์ซื้อแหวนแต่งงานก็มาเจอเอ่ออกไก่โคมาเจออาหารเม็ดโค
โควิด <laughs> อาหารหมา
มาเจออาหารหมาไปกระสอบละพันหกสองพันอย่างเงี้ยก็
หนูก็เลยประหยัดด้วยการกินอาหารของหมานั่นแหละ
ไม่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 พี่เอ็มไม่ใช่
เคี้ยวกรอบเคี้ยวกรอบเคี้ยวกรอบไปด้วยกัน
ก็ก็เวลาเวลาไม่มีตังค์ก็เอาอกไก่ของโคมากินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยโรยนม อืม พูดเล่นหรือเปล่าพูดจริง
พูดจริงใช่เวลาหนังอะเวลาหนังลอกหนังออกไงเพราะเขาไม่กินหนังต้มอกไก่ให้ก็หนังก็ถ้าไม่มีก็ค่อยเอามาทอดกิน
อืม เออแต่หนังไก่อร่อยมากค่ะบอกเลยตั้งแต่คบกันมามีช่วงไหมช่วงระยะเวลาที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราลำบากแล้วเรามองเห็นความดีของของของแฟนเราอะ
คือของอายจะเป็นตอนที่อายเครียด
อืม
แบบว่าเครียดเรื่องงานอะไรเงี้ยหรือเรื่องครอบครัว แบบบางทีมันเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราเครียดเพราะปกติจะเป็นคนแบบร่าเริงร่าเริง
เล่น
ใช่ไหมแล้วแบบพอมันถึงจุดหนึ่งที่แบบเราไม่เคยรู้สึกว่าเราแบบ เครียดขนาดนี้แล้วมันแบบอยู่ดีวันหนึ่งหนูนั่งนั่งอยู่บนรถแล้วหนูร้องไห้ <laughs> แล้วเขาก็แบบ
น้องมิกไม่งงเหรอ
งงสิ
<laughs> คือหนูก็ไม่รู้ว่าตัวเองเครียดขนาดขนาดไหนจนกระทั่งแบบวันนั้นรู้สึกแบบ
มันเหนื่อยไปหมดเลยอะแล้วหนูก็เลยแบบไม่ไหวแล้วอะแล้วก็เลยร้องไห้แล้วคือหนูรู้สึกว่าที่หนูร้องไห้ตรงนั้นคือรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วมันแบบปลอดภัยมันแบบสามารถแบบ release ได้อะแล้วมันก็เลยแบบ
อืม
เออมันก็เลยแบบพอ
君の虜になってしまえばきっと。
รำคาญน้ำเปล่าหวานมากตอนนี้
คือเหมือนเขาไม่ได้ต้องพูดอะไรเขาแค่แบบเออจับมือแบบว่าไม่เป็นไรนะแบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเออรู้สึกแบบมันแบบ มันใช้คำมัน
รู้สึกทัชมันมันตามาก
มันตื้นตันมากเลยอ่ะใช่รู้สึกว่าเออเนี่ยแหละเวลาแบบที่เราเครียดเครียดหรือเรามีปัญหาแค่มีคนอยู่กับเราข้างๆอ่ะก็รู้สึกเหมือนแบบเขาได้ช่วยเราเยอะมากๆแล้ว
อ่ะน้องมิกบ้าง
ช่วงที่เจอดราม่าแล้วกำลังจะเข้าโควิด
อืม
ก็คือช่วงที่เริ่มไม่มีงานแล้วค่าใช้จ่ายไม่ไม่ได้สามารถรับผิดชอบได้เต็มที่ขนาดนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งหนูก็เลยบอกอายแบบว่า เออแบบไม่แบบช่วงนี้แบบ หมุนไม่ทันมากเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าอยากอยากไปแบบมีชีวิตใหม่หาคนใหม่อ่ะหนูโอเคนะเพราะหนูไม่มีอ่ะหนูกลัวดูแลเขาไม่ได้แต่เขาเขาอยู่เขายอมลำบากแค่นั้นเองหนูโอเคแล้ว
ในวันที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีทางออกทางแก้แล้วหนูก็เลือกที่จะปล่อยอายไปเหรอ
หนูหนูไม่อยากให้เขาไปหรอกแต่ว่าเรียกว่าไงอะเราไม่มีอ่ะ แล้วเราจะให้อีกคนหนึ่งมาลำบากด้วย
แต่กับเรา
แล้วเขาไม่รู้เรื่องอะไรแต่ถ้าเขาเลือกแล้วเราก็ต้องลุกขึ้นสู้ที่จะไม่ให้ให้มันลำบากน้อยที่สุดแค่นั้นพอ
อื มแล้วหนูคิดว่าในช่วงยุคสมัยเนี้ยการคบกันน่ะไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือแต่งงานหรืออะไรก็ตามปัจจัยสำคัญที่สำคัญที่สุดของความรัก พี่เอ็มให้หนูทั้งสองคนเรียงอันดับหนึ่งสองสามเอาน้องอายก่อน
หนึ่งเลยคือความเข้าใจ ถ้าแบบเราเข้าไม่เข้าใจกันหรือว่าเราเข้าใจแบบ คนละอย่างมันไม่สามารถที่จะชีวิตคู่มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้คือมันจะต้องมีปัญหาในทุกๆเรื่องแน่ๆเลยเพราะว่าความคิดเรามันไปด้วยกันไม่ได้เรื่องที่สองก็คือความเอาใจใส่
อืม ถูก อืม
คือรู้สึกว่า ถึงเราไม่ได้มีเวลามาเจอกันแต่ว่าอย่างน้อยเขาแค่โทรมาบอกเราว่าเออคิดถึงนะสู้ๆนะทำอะไรอยู่คอยเอาใจใส่กันในทุกช่วงเวลาที่แบบว่าเออมันควรจะมันควรจะมีสิ่งที่มันควรจะมีอะ
อืมอืม พี่ขอถามเลย เงินสำคัญไหมเอามาใส่ในข้อที่สามได้ไหม
ถ้าเกิดถึงตอนที่สร้างครอบครัวจริงๆแบบถ้าเกิดต้องมีแบบมี เบบีแล้วเงี้ยอันเนี้ยคือสำคัญคือรู้สึกว่าถ้าเราจะต้องมีชีวิตอื่นๆมาเพิ่มอ่ะมันเป็นการวางรากฐานที่เงินเป็นสิ่งสำคัญในการวางรากฐานอันเนี้ยก็คือสำคัญถ้าเรายังไม่พร้อมจริงก็คิดว่าน่าจะยังแบบไม่ควรมีเขาเพราะว่ากลัวจะดูแลลูกๆไม่ดี
อืม อืม ถึงตาคุณแล้วค่ะ
หนู
อ่ะประมวลประมวลผลแล้วจะลอกกันบ้านอะไรมั่ง
อ๋อ เหมือนเหมือนอายเลยอันข้อแรกคือแค่เข้าใจแบบแค่เข้าใจกันข้อแรกแล้วก็ข้อสองสำหรับหนูหนูหนูว่าเป็นเป็นที่ที่เงิน ไม่ใช่ว่าเราต้องซื้อของแพงๆหรืออะไรให้เขาแต่ว่ามันควรมี ฉุกเฉิน
รากฐาน
ฉุกเฉินแบบว่าหนูไม่รู้เผื่อเกิดอะไรขึ้นหนูไม่รู้ไงเราเราเราต้องใช้ไงอันที่สามก็พ่อแม่พ่อแม่ฝั่งฝั่งผู้ชายแล้วก็ฝั่งผู้หญิง
เซ็นหาเองก็ได้ อ๋อ อืมครอบครัว
ถ้าเราเข้ากันได้หมดทุกอย่างก็ไปได้ดีแต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ากันไม่ได้
อืม
ต่อต่อต่อยอดยากมากเลย
จริงมันไปต่อยากมากที่พี่เอ็มถามเรื่องเงินน่ะเพราะว่าพอพี่เอ็มแต่งงานปุ๊บอะหลายคนน่ะชอบพูดว่า เงินน่ะคือสิ่งสำคัญของการสร้างครอบครัวตอนที่พี่เอ็มเด็กพี่เอ็มก็ไม่ไม่เชื่อพี่เอ็มคิดว่าเงินเราไง เงินจะมาสำคัญกว่าความรักหรอแต่ท้ายที่สุดแล้วอะพอเป็นสร้างครอบครัวปุ๊บถึงได้เข้าใจว่าบางทีอะความรักอะมันก็ต้องไปคู่กันกับเงินเพราะเงินเนี่ยคือตัวแปรที่ทำให้คนทะเลาะกันเลยไม่ว่าจะกับใครก็ตามนะว่าเงินมันคือรากฐานของการสร้างครอบครัวแล้ววันนี้มีอะไรจะบอกน้องอายไหมรักรักไหมรักขนาดไหน
รักรักนะรักมากเลย
รักกะจีจะไม่ไหวแล้ว จะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะหิวมากคนนี้ก็หิวคนนี้ก็หิวทุกคนยังไม่มีใครกินอะไรมาเลยเพราะว่ารู้ว่าเราจะมากันที่นี่นะยังไงก่อนอื่นนะคะเราสามคนจะต้องขอตัวไปทานอาหารก่อนนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่แบบอยากให้เอ็มเชิญน้องอายมาออกเพื่อที่จะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของน้องมิกเวลาอยู่กับแฟนเขาก็จะงุ้งงิงแบบนี้และอีกอย่างหนึ่งนะคะต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนั่นก็คือกฤษดาสเต็กเฮาส์ที่ให้เรามายืมสถานที่ถ่ายรายการแล้วก็ทานอาหารอร่อยๆในวันนี้ด้วยก็หวังว่าน้องมิกและน้องอายจะอิ่มเอมเปรมจิตนะคะ
ครับ
อืมห่อกลับบ้านมาเนี่ย
เดี๋ยวว่ากันอาจจะหมดเลยก็ได้พี่เอ็มแหมจะห่อกลับทำไมอะกินให้หมดเลยสิ
อ่ะพี่คะเสิร์ฟอาหารได้เลยค่ะ
ฉ่ำไหมฉ่ำไหม
ครับ
แล้วครั้งแรกที่เจอกันใครเป็นคนเอ่ยปาก
งานด้วยงาน
ดูหนังที่เอ็มคอเทียหนูน่าจะนัดไปทีแรกนึกว่าเขาจะไม่มานึกว่าเขาจะหนีแล้วเพราะว่า
ไม่ใช
บ้าน่เขาน้ำท่วมไงพี่เอ็มบ้านเขาน้ำน้ำท่วมตรงตรงหน้าบ้านไงแล้วทีนี้เขาออกไปไม่ได้มันสูงมันเกือบเกือบถึงเข่า
คือวันนั้นน่ะมันแบบสมมุติว่าเรานัดกันสิบเอ็ดโมงใช่ไหมคือพี่เอ็มมันแบบบ่ายโมงแล้วอะมันไม่ลงเลยอะคือเหมือนแบบน้ำมันไม่ลงจริงๆคือ
โชคชะตาเล่นตลก
เอาตรงไอก็รักรักษาเวลานิดนึงอะแล้วแบบมันแบบมันไม่ได้แล้วอะก็เลยตัดสินใจอ่ะเดินลุยน้ำออกไปละกัน
อืม
<laughs> วันนั้นหนูก็เลยเดินลุยน้ำออกไปหลังจากเขา
เดี๋ยวไม่ได้เจอผู้ชายนี่ถ้าว่ายน้ำได้ว่ายมาแล้ว